สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Mindset ใหม่ พื้นที่สำหรับการเจียระไนความคิดและจิตใจ เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างงดงามและมีความสุขค่ะ คุณผู้ฟังคะ เคยมีสักครั้งไหมคะ ที่เรารู้สึกว่าเรามองคนผิด ไปหลงไว้ใจคนที่ต่อหน้าอย่างหนึ่ง แต่ลับหลังกลับเป็นอีกอย่างหนึ่ง หรือบางครั้งเรารับคนเข้ามาทำงานด้วยโปรไฟล์ที่หรูหรา แต่พอเจอปัญหาหน้างานจริง เขากลับทิ้งเราไปกลางทาง ความผิดหวังจากการคาดเดาใจคนผิดพลาด เป็นบาดแผลที่นักบริหารและคนทำงานหลายคนต้องเจอใช่ไหมคะ ในยุคปัจจุบันที่เรามีเทคโนโลยีล้ำสมัย มีปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ที่สามารถคำนวณข้อมูลมหาศาลได้ในเสี้ยววินาที แต่เชื่อไหมคะว่า สิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีที่ฉลาดที่สุดในโลกยังคงคำนวณได้ยากที่สุด ก็คือใจคนค่ะ เพราะจิตใจของมนุษย์นั้น ลึกล้ำ ยอกย้อน และเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เหมือนกับมหาสมุทรที่เรามองเห็นแค่ผิวน้ำที่ราบเรียบ แต่เราไม่อาจรู้เลยว่า ภายใต้ความสงบนั้นมีคลื่นใต้น้ำที่รุนแรงแค่ไหน วันนี้ค่ะ ดิฉันจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่อดีตเมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อน เพื่อไปถอดรหัสวิชาคน จากยอดกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลนั่นคือขงเบ้ง ชายผู้ที่ไม่ได้เก่งแค่การวางแผนการรบ แต่เขายังเชี่ยวชาญการอ่านคนได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ขงเบ้งเคยกล่าวไว้ว่า การดูคนนั้นยากกว่าการดูฟ้าดิน เพราะจิตใจคนนั้นซ่อนอยู่ในทัศนะ ซ่อนอยู่ในอารมณ์ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะขงเบ้งได้ทิ้งมรดกทางปัญญาที่ล้ำค่าไว้ นั่นคือ 7 วิธีทดสอบใจคน ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่า หลักการเหล่านี้ยังคงทันสมัย และนำมาปรับใช้ได้จริงกับโลกธุรกิจและการทำงานในปัจจุบันได้อย่างน่าอัศจรรย์ เราจะค่อยๆ แกะรอยไปทีละข้อ เพื่อให้คุณได้เครื่องมือในการมองคนให้ออก บอกคนให้ได้ และใช้คนให้เป็นค่ะ เรามาเริ่มที่บททดสอบแรกกันเลยดีไหมคะ ขงเบ้งกล่าวว่า จงถามเขาด้วยเรื่องเหตุและผล เพื่อพิจารณาปณิธานของเขา ในยุคสามก๊ก การถามเรื่องถูกผิด คือการวัดดูว่าคนคนนั้นมีคุณธรรมและอุดมการณ์หรือไม่ แต่พอมาถึงยุคของเรา การทดสอบนี้คือการโยนคำถามปลายเปิดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ ลองถามทีมงานของคุณดูว่า ถ้าต้องเลือกระหว่างกำไรสูงสุด กับความถูกต้องทางจริยธรรมที่อาจทำให้เราขาดทุน คุณจะเลือกอะไร และเพราะอะไร คำตอบที่ได้จะไม่ได้บอกแค่ความเก่งกาจในการทำงานนะคะ แต่จะสะท้อนเข็มทิศในใจของเขา ว่าตรงกับวัฒนธรรมองค์กรของเราหรือเปล่า เพราะคนเก่งสร้างได้ แต่คนดีที่มีปณิธานเดียวกันนั้น หาได้ยากยิ่งกว่าค่ะ เมื่อเราผ่านด่านแรก คือการตรวจสอบเข็มทิศในใจ หรือปณิธานของเขาไปแล้ว เราจะเริ่มเห็นภาพลางๆแล้วใช่ไหมคะ ว่าคนคนนี้มีทัศนคติพื้นฐานเป็นอย่างไร แต่คุณผู้ฟังคะ แค่รู้ว่าเขาคิดดี อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับการทำงานในโลกที่หมุนเร็ว และเต็มไปด้วยความกดดันแบบทุกวันนี้ค่ะ ขงเบ้งจึงให้บททดสอบข้อที่ 2 เอาไว้ว่า จงไล่ต้อนเขาด้วยวาทะ เพื่อพิจารณาการเปลี่ยนแปลงหรือไหวพริบ ฟังดูเหมือนการชวนทะเลาะใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริง นี่คือจิตวิทยาชั้นสูงค่ะ ในสมัยโบราณ ขงเบ้งอาจจะใช้การโต้เถียง เพื่อดูว่าแม่ทัพคนนั้นจะควบคุมอารมณ์ได้ไหม หรือจะแก้เกมอย่างไรเมื่อถูกต้อนจนมุม แต่สำหรับพวกเราในยุคปัจจุบัน นี่คือการจำลองสถานการณ์ความขัดแย้งค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ในห้องประชุมที่กำลังเคร่งเครียด ถ้าคุณลองตั้งคำถาม แย้งความคิดเห็นของเขาแบบเจาะลึก หรือลองชี้ให้เห็นจุดอ่อนในงานของเขาตรงๆ ปฏิกิริยาแรกที่เขาตอบสนองกลับมา นั่นแหละค่ะ คือของจริง เขาโกรธจนหน้าแดงและเถียงข้างๆคูๆเพื่อเอาชนะหรือเปล่า หรือเขาหน้าเสียจนพูดไม่ออก หรือว่าเขาสามารถรับฟัง ยิ้มรับ และตอบกลับด้วยเหตุผลที่นุ่มนวล การทดสอบนี้จะช่วยให้เราเห็นความฉลาดทางอารมณ์ และวุฒิภาวะค่ะ ในโลกของการทำงานจริง เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอกับลูกค้าที่เกรี้ยวกราด หรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่เห็นด้วย หากคนที่คุณกำลังทดสอบ สามารถประคองสติ และเปลี่ยนสถานการณ์ตึงเครียดให้กลายเป็นการสนทนาที่สร้างสรรค์ได้ นั่นแสดงว่าเขามีไหวพริบและการควบคุมอารมณ์ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นทักษะที่ปัญญาประดิษฐ์ยังเลียนแบบได้ยากค่ะ AI อาจจะตอบคำถามได้ถูกต้องตามข้อมูล แต่มนุษย์ที่มีวุฒิภาวะจะสามารถตอบคำถามให้ชนะใจคนได้ บททดสอบข้อนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเอาชนะคะแนนกันนะคะ แต่มีไว้เพื่อดูว่า ยามที่เจอกับแรงเสียดทาน เขาจะกลายเป็นไฟที่เผาไหม้ทุกอย่าง หรือจะเป็นน้ำที่เย็นฉ่ำและปรับตัวไปตามภาชนะได้ เพราะคนทำงานรุ่นใหม่ที่องค์กรต้องการ ไม่ใช่แค่คนหัวไว แต่ต้องเป็นคนที่ใจนิ่งพอ ที่จะรับมือกับพายุแห่งความเปลี่ยนแปลงได้ โดยไม่พังทลายลงไปเสียก่อน และเมื่อเรามั่นใจในไหวพริบของเขาแล้ว เราก็ต้องมาดูกันต่อในเรื่องของวิสัยทัศน์ ซึ่งขงเบ้งได้เตรียมบททดสอบที่ 3 รอเราอยู่แล้วค่ะ มาต่อกันที่ส่วนที่ 3 นะคะ หลังจากที่เราได้เห็นปณิธานและไหวพริบของเขาไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะดำดิ่งลงไปให้ลึกขึ้น เพื่อค้นหาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในค่ะ ขงเบ้งสอนบททดสอบข้อที่ 3 ไว้ว่า จงสอบถามด้วยกลอุบาย เพื่อพิจารณาสติปัญญา คำว่ากลอุบายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหลอกลวงนะคะ แต่หมายถึงกลยุทธ์ หรือวิธีการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนค่ะ ในสมัยก่อนคือการถามแผนการรบ แต่ในบริบทของคนทำงานยุคใหม่ คือการโยนโจทย์ที่ยากและท้าทายให้เขาคิดค่ะ ลองถามเขาว่า ถ้าบริษัทเราเจอกับวิกฤตแบบนี้ คุณมีแผนรับมืออย่างไร หรือถ้าเราต้องการเติบโตอีก 10 เท่าในปีหน้า คุณคิดว่าเราควรปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง การทดสอบนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบที่ถูกต้อง100%นะคะ แต่เราต้องการเห็นกระบวนการคิด หรือวิธีการคิดของเขาค่ะ ว่าเขามองภาพใหญ่เป็นไหม เขามีความรู้รอบด้านแค่ไหน และเขาสามารถเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ มาสร้างเป็นคำตอบใหม่ๆ ได้หรือไม่ คนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม จะไม่มองปัญหาแค่จุดเดียว แต่จะมองเห็นความเชื่อมโยงที่คนอื่นมองไม่เห็น และสามารถนำเสนอทางออกที่สร้างสรรค์ได้ นี่คือคุณสมบัติของผู้นำและนวัตกรที่แท้จริงค่ะ และเมื่อเราเห็นสติปัญญาของเขาแล้ว ขงเบ้งก็ไม่ลืมที่จะทดสอบอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือหัวใจของเขาค่ะ นำมาสู่บททดสอบข้อที่ 4 จงบอกให้รู้ถึงภัยอันตราย เพื่อพิจารณาความกล้าหาญ คนเก่งแต่ขี้ขลาด มักจะเอาตัวรอดคนเดียวเมื่อเรือกำลังจะจมจริงไหมคะ ขงเบ้งจึงแนะให้เราลองสร้างสถานการณ์ที่ดูเสี่ยง หรือบอกเล่าถึงอุปสรรคชิ้นใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า แล้วสังเกตดูแววตาและท่าทีของเขาค่ะ ในโลกธุรกิจ ภัยอันตรายอาจหมายถึงโปรเจกต์ที่มีความเสี่ยงสูง หรือช่วงเวลาที่บริษัทขาดสภาพคล่อง คนที่ไม่มีใจสู้จะเริ่มลังเล ถอยหนี หรือหาข้ออ้างที่จะไม่ทำ แต่คนที่มีความกล้าหาญที่แท้จริง จะไม่ตื่นตระหนกค่ะ เขาอาจจะกังวลบ้างซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ท้ายที่สุดเขาจะกล้าเผชิญหน้าและพร้อมที่จะลุยไปกับเรา ความกล้าหาญในยุคนี้ไม่ใช่การถือดาบออกรบ แต่คือความกล้าที่จะตัดสินใจในภาวะวิกฤต กล้าที่จะรับผิดชอบเมื่อเกิดความผิดพลาด และกล้าที่จะยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ในวันที่ยากลำบาก หากคุณเจอคนที่มีทั้งปัญญาในการคิดแผนงาน และมีความกล้าหาญในการลงมือทำขอให้รักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ เพราะเขาคือขุนพลคู่ใจที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณฝ่าฟันมรสุมไปได้ แต่เส้นทางการอ่านคนของขงเบ้งยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีก 3 บททดสอบที่เข้มข้นยิ่งกว่า เพื่อเจาะลึกไปถึงสันดานดิบและความซื่อสัตย์ซึ่งเราจะมาคุยกันต่อในส่วนถัดไปค่ะ เมื่อเราผ่านบททดสอบเรื่องความกล้าหาญมาแล้ว เราจะเห็นได้ว่า คนคนหนึ่งอาจจะเก่งกาจและมีความกล้า แต่คำถามที่สำคัญต่อมาคือ เนื้อแท้ของเขาเป็นอย่างไรกันแน่คะ เพราะมนุษย์เราทุกคนล้วนสวมหน้ากากเข้าหากันในการทำงาน เรามักจะแสดงด้านที่เป็นระเบียบ เรียบร้อย และดูดีที่สุดออกมาเสมอ แต่ขงเบ้งมองทะลุจุดนี้ และได้ให้บททดสอบข้อที่ 5 ไว้ว่า จงมอมเมาด้วยสุราเพื่อพิจารณาสันดาน คุณผู้ฟังคะ ในบริบทของยุคปัจจุบัน เราอาจจะไม่จำเป็นต้องพาพนักงานไปดื่มเหล้าจนขาดสติเหมือนในหนังจีนกำลังภายในนะคะ แต่หัวใจสำคัญของข้อนี้คือ การสร้างสถานการณ์ที่ให้เขาลดการระวังตัว หรือทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายที่สุด เพื่อดูพฤติกรรมตอนที่เขาไม่ได้เกรงหรือสร้างภาพค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่พาอีคิโป้ไปทานข้าวสังสรรค์ หรือในช่วงเวลาพักเบรกที่ไม่มีเจ้านายจับจ้อง เขาปฏิบัติตัวอย่างไรกับพนักงานเสิร์ฟ เขาพูดจาถึงบุคคลที่สามอย่างไร หรือแม้แต่ตอนที่เขาเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักมากๆ เขาเริ่มบ่น เริ่มแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราด หรือยังคงรักษามารยาทและความเคารพผู้อื่นอยู่หรือไม่ มีคำกล่าวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะว่า ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนอย่างไร ให้ดูตอนที่เขามีอำนาจ หรือตอนที่เขาเมามาย ความเมาในที่นี้อาจหมายถึงความหลงระเริง หรือความประมาทก็ได้ค่ะ คนที่มีวินัยและจิตใจดีงามอย่างแท้จริง ต่อให้ผ่อนคลายแค่ไหน เขาจะยังคงให้เกียรติผู้อื่น และรักษาขอบเขตที่เหมาะสมเสมอ แต่ถ้าในยามปกติเขาดูสุภาพเรียบร้อย แต่พอลับหลังกลับนินทาว่าร้าย หรือพอเผลอตัวก็แสดงกิริยาหยาบคาย นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนภัยที่บอกเราว่า ภาพที่เราเห็นในห้องประชุม อาจไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาค่ะ การมองเห็นเนื้อแท้ในยามเผลอนี้ จะช่วยให้เราคัดเลือกคนที่จะมาอยู่ร่วมกันได้อย่างสนิทใจ ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน แต่คือคนในครอบครัวเดียวกันขององค์กร และเมื่อเรามั่นใจในนิสัยใจคอของเขาแล้ว เราก็ต้องมาทดสอบด่านที่หินที่สุดด่านหนึ่ง นั่นคือเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ เดินทางมาถึงส่วนที่ 5 กันแล้วนะคะ บททดสอบนี้ถือว่าเป็นด่านปราบเซียนที่ทำให้คนเก่งและคนดีจำนวนมาก ตกม้าตายกันมานักต่อนักแล้วค่ะ ขงเบ้งกล่าวไว้ว่า จงเอาผลประโยชน์ล่อใจ เพื่อพิจารณาความซื่อสัตย์ เงินทองและชื่อเสียงไม่เข้าใครออกใครใช่ไหมคะ ในโลกธุรกิจการแสวงหากำไรเป็นเรื่องปกติ แต่เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความฉลาดในการหาเงิน กับความคดโกงนั้นสำคัญมากค่ะ ขงเบ้งแนะให้เราลองหยิบยื่นโอกาสในการกอบโกยผลประโยชน์ให้เขาดู หรือลองปล่อยช่องว่างเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาสามารถเอาเปรียบได้ แล้วรอดูกันว่าเขาจะคว้ามันไว้ หรือจะยึดมั่นในความถูกต้อง ในชีวิตการทำงานจริง เราอาจทดสอบด้วยเรื่องง่าย ๆ ค่ะ เช่น การให้เขาดูแลงบประมาณโครงการ หรือดูว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไร เมื่อมีโอกาสที่จะแอบอ้างผลงานของเพื่อนร่วมทีมมาเป็นของตัวเอง หากเขาเลือกที่จะหยิบฉวยผลประโยชน์เล็กน้อยใส่ตัว โดยไม่สนความถูกต้อง หรือเลือกที่จะปิดบังข้อผิดพลาด เพื่อรักษาโบนัสของตัวเอง นั่นแปลว่า เข็มทิศคุณธรรมของเขาอาจจะชำรุดเสียแล้ว คนที่มีความซื่อสัตย์คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในยุคปัญญาประดิษฐ์ครองเมืองค่ะ เพราะเครื่องจักรอาจจะทำงานได้แม่นยำ แต่เครื่องจักรไม่มีศีลธรรม คนที่สามารถหักห้ามใจจากกิเลส และเลือกความถูกต้อง แม้ไม่มีใครเห็น คือคนที่คุณสามารถฝากกุญแจบ้าน และกุญแจบริษัทไว้กับเขาได้ จำไว้นะคะว่า คนเก่งที่โกงกิน อันตรายยิ่งกว่าศัตรูที่อยู่ภายนอกเสียอีก เพราะเขาจะกัดกร่อนรากฐานขององค์กรจากภายในจนพังทลาย การทดสอบด้วยผลประโยชน์จึงไม่ใช่การกลั่นแกล้ง แต่เป็นการคัดกรองเพื่อความอยู่รอดอย่างยั่งยืน และเมื่อเราพบคนที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้ว สิ่งสุดท้ายที่เราต้องพิสูจน์ เพื่อให้ครบองค์ประกอบของยอดคน ก็คือเรื่องของคำมั่นสัญญา ซึ่งเราจะไปหาคำตอบกันในส่วนถัดไปค่ะ มาถึงส่วนที่ 6 แล้วนะคะคุณผู้ฟังคะ เคยเจอคนประเภทรับปากส่งเดชไหมคะ ตอนคุยงานรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าทำได้แน่นอน แต่พอถึงเวลาส่งงานกลับเงียบหาย หรือมีข้ออ้างสารพัด คนแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้งานใหญ่เสียมานักต่อนัก ขงเบ้งจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นข้อสุดท้ายใน 7 บททดสอบ โดยกล่าวว่า จงกำหนดเวลาให้เขาทำงาน เพื่อพิจารณาความน่าเชื่อถือ การทดสอบนี้คือการวัดเครดิต หรือความน่าเชื่อถือของคนค่ะ วิธีการง่ายมาก คือการมอบหมายงานพร้อมกับกำหนดเส้นตายที่ชัดเจน อาจจะเป็นงานที่เร่งด่วน และมีความกดดันเรื่องเวลา เพื่อดูว่าเขามีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหน ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างแข่งกับเวลา การรักษาคำพูดคือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดค่ะ คนที่สอบผ่านข้อนี้ไม่ใช่แค่คนที่ทำงานเสร็จทันเวลาเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงคนที่รู้ศักยภาพของตัวเองด้วย หากเขาประเมินแล้วว่าทำไม่ทัน เขาต้องกล้าบอกและเจรจาตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ใช่รับปากไปก่อน เพื่อให้สถานการณ์ผ่านพ้นไป แล้วค่อยไปตายเอาดาบหน้า ปัญญาประดิษฐ์หรือหุ่นยนต์ทำงานตามโปรแกรมที่ตั้งเวลาไว้ได้เป๊ะๆ แต่สิ่งที่มนุษย์มีเหนือกว่า คือความรับผิดชอบค่ะ คนที่น่าเชื่อถือคือคนที่ใส่ใจในพันธสัญญา ถ้าเขารับปากแล้ว เขาจะทำทุกวิถีทางให้สำเร็จ ไม่ว่าจะต้องอดหลับอดนอน หรือเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม การทดสอบด้วยเงื่อนไขของเวลา จะช่วยให้เราเห็นว่า คนคนนี้พึ่งพาได้หรือไม่ ในยามวิกฤตที่บริษัทต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน คนที่มีความน่าเชื่อถือ จะเป็นเหมือนเสาหลักที่ค้ำยันไม่ให้โครงสร้างพังลงมา ถ้าคุณมีลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานที่รักษาคำพูดเสมอ ขอให้ดูแลเขาไว้ให้ดีนะคะ เพราะในระยะยาว คนเก่งที่ไว้ใจไม่ได้ จะสร้างความเสียหายมากกว่าคนธรรมดาที่รักษาคำพูดเสียอีก ตอนนี้เราเดินทางผ่านการทดสอบมาแล้วถึง 6 ข้อ ทั้งปณิธาน ไหวพริบ สติปัญญา ความกล้าหาญ นิสัยใจคอ และความซื่อสัตย์ จนมาถึงความน่าเชื่อถือ คุณผู้ฟังเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ว่าการมองคนให้ทะลุปรุโปร่งนั้น ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนเพียงใด แต่ทว่าการนำหลักการทั้ง 7 ข้อนี้ไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน ยังมีบทสรุปและข้อคิดสำคัญที่เราต้องระวัง เพราะมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร และบริบทของโลกก็เปลี่ยนไป ในส่วนสุดท้าย ดิฉันจะมาสรุปขมวดปมทั้งหมด เพื่อให้คุณนำไปใช้ได้อย่างมีศิลปะและกินใจที่สุดค่ะ เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายแล้วนะคะ กับ 7 กุญแจสำคัญในการอ่านใจคนฉบับขงเบ้ง ตั้งแต่การดูปณิธาน ไหวพริบ สติปัญญา ความกล้าหาญ นิสัยที่แท้จริง ความซื่อสัตย์ ไปจนถึงความน่าเชื่อถือ ทั้งหมดนี้เปรียบเสมือนแผนที่ลายแทง ที่จะช่วยให้เรานำพานาวาชีวิตและธุรกิจ ฝ่าคลื่นลมไปสู่เป้าหมายได้อย่างปลอดภัยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ดิฉันมีข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้ เพื่อให้คุณนำ Mindset หรือวิธีคิดเหล่านี้ไปใช้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ ประการแรก การทดสอบใจคนไม่ใช่การจ้องจับผิดนะคะ อย่าใช้หลักการเหล่านี้ด้วยความหวาดระแวง จนกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย แต่ขอให้ใช้เป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ เพื่อที่เราจะได้มอบหมายงานให้ถูกกับคน และดูแลเขาได้อย่างถูกทาง เพราะเหรียญยังมีสองด้าน คนเราก็ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ100%แม้แต่ตัวเราเองค่ะ ประการที่สองค่าของคนอยู่ที่คนของใคร ประโยคนี้ไม่ได้หมายถึงระบบเส้นสายนะคะ แต่หมายความว่าต่อให้คนคนนั้นเก่งกาจเหมือนมังกร แต่ถ้าเคมีหรือศีลธรรมในใจของเขากับเราไปกันไม่ได้ เขาก็อาจไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับองค์กรเรา การเลือกคนจึงเหมือนการเลือกคู่ชีวิตค่ะ ต้องเลือกคนที่ศีลเสมอกัน ถึงจะเดินร่วมทางกันได้ไกล และประการสุดท้ายสำคัญที่สุดในยุคปัญญาประดิษฐ์ครองเมือง คือใจแลกใจค่ะ เทคโนโลยีอาจจะช่วยเราคัดกรองใบสมัครงานได้ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลได้ แต่เทคโนโลยีไม่มีหัวใจค่ะ ขงเบ้งไม่ได้เก่งแค่การอ่านคน แต่เขาเก่งในการซื้อใจคนด้วย ความจงรักภักดีไม่ได้เกิดจากการทดสอบ แต่เกิดจากการที่ผู้นำมีความจริงใจ ให้เกียรติ และดูแลลูกน้องเหมือนคนในครอบครัว ดังนั้นก่อนที่เราจะเที่ยวไปทดสอบใคร ลองย้อนกลับมาถามตัวเองหน้ากระจกดูสักนิดนะคะว่า วันนี้เราเป็นผู้นำที่ดีพอให้คนเก่งและคนดีอยากจะฝากชีวิตไว้ด้วยหรือยัง ถ้าเราพัฒนาตัวเองให้เป็นแม่เหล็กแห่งความดี เราก็จะดึงดูดคนดีๆ เข้ามาหา และเมื่อนั้นบททดสอบของขงเบ้งอาจจะเป็นเพียงเครื่องยืนยันในสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว นั่นคือความไว้วางใจที่มีให้กันค่ะ ดิฉันหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแสงเทียนดวงเล็กๆ ที่ช่วยส่องสว่างให้คุณมองเห็นคนรอบข้างได้ชัดเจนขึ้น และขอให้คุณได้พบกับกัลยาณมิตร คู่คิดคู่ใจ ที่จะช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้นะคะ ความรู้ที่ได้ฟังในวันนี้จะมีความหมายที่สุด ก็ต่อเมื่อคุณนำมันกลับไปใช้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเองนะคะ ดิฉันหวังว่าเรื่องเล่าในวันนี้จะเป็นเสมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวคุณ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ และไม่อยากพลาดข้อคิดที่จะช่วยอัปเกรด Mindset ใหม่ในทุกๆวัน ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์หรือแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้เติบโตไปพร้อมกับเรา ขอบคุณที่จัดสรรเวลาที่มีค่ามาร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ